สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แจ๊ส สรวีย์ อดีตมิสทิฟฟานี่ บอกเดี๋ยวบวชใหม่ มีเหตุผล ชัดสึก ชัดเพราะอะไร หลังจากสึกออกมาใช้ชีวิตตามปกติผู้สื่อข่าวก็เพิ่งได้มีโอกาสได้พูดคุยแบบพร้อมๆกันสำหรับทิดแจ๊ส สรวีย์ อดีตมิสทิฟฟานี่ ที่งานนี้แถลงเปิดใจไม่ได้ติดผู้ชาย ซึ้งปาดน้ำตา จ๋า ปอย ออฟ ให้อภัย ออกมาแถลงข่าวเปิดอกคุยแล้วกับทิดแจ๊ส สรวีย์ อดีตมิสทิฟฟานี่ที่วลีรัตน์คลินิก สยามสแควร์วันชั้นสอง ถึงสาเหตุการลาสิกขาสึกออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะบวชตลอดชีวิต จนหลายคนคิดว่าสาเหตุที่สึกออกมาเพราะติดผู้ชาย อีกทั้งเจ้าตัวยังปาดน้ำตา กลับมาคราวนี้ทุกคนให้อภัยทำไมถึงลาสิกขาเห็นก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะบวชตลอดชีวิต สึกออกมาชั่วคราวครับ สาเหตุที่สึกเพราะต้องกลับมาทำธุระส่วนตัว แต่ไม่ขอบอกนะว่าทำอะไร ก็อาจจะ หนึ่งถึงสาม เดือน หรืออาจไม่ชัวร์ ต้องทำธุระให้เสร็จก่อนแล้วจะกลับไปบวชใหม่ หลายคนสงสัยติดผู้ชาย ไม่มีครับ แล้วแต่ใครจะคิด หรืออาจจะคิดไปต่างๆนานา เรื่องของเขาไม่มีเรื่องผู้ชายมาเกี่ยวข้อง ป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ป่วยอะไรเลย ตัวผมเองก็สบายดี พ่อแม่สบายดี ไม่มีใครป่วยเป็นอะไร สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัย ระหว่างบวชเคยถูกลวนลามไหม ไม่เคยถูกลวนลามอะไรเลย อยู่อินเดียสงบมากครับ ไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้น สึกออกมาครั้งนี้จะแต่งหญิงไหมมีคนถามเยอะมาก คงไม่หรอกครับ อยู่แบบนี้ดีที่สุด ร่างกายไม่ต้องปรุงแต่งอะไร เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปบวชต่อ เมื่อวันก่อนมีงานติดต่อมา เป็นงานแต่งหน้า ผมก็ปฏิเสธไป เพราะไม่อยากรับงานอะไรแบบนั้นอีก ขอเป็นงานทั่วไปได้หมด ยกเว้นแต่งหญิงแต่งหน้า ตอนนี้เราเป็นเพศไหนไม่ยึดติดอะไรเลยกับเพศ เป็นเพศที่ว่างเปล่า ผมมุ่งแต่ยึดถือปฏิบัติธรรมตามองค์พระพุทธศาสนาเท่านั้น โดนต่อว่าไหมเป็นสาวสองแล้วไปบวช ช่วงแรกๆก็โดนไง แต่พอบวชไปนานๆ ทุกคนลืมไปหมดแล้วว่าเราเป็นอย่างไร เราเลื่อมใสในพุทธศาสนาศึกษาธรรมะ ผู้คนก็เลื่อมใสตามเรา แสดงว่าตอนนี้นิ่งมาก นิ่งมากๆ ไม่ยึดติดกับอะไรเลย ใครจะด่าว่าเรายังไงก็ไม่โกรธ กลับมาเจอใครบ้างแล้ว เจอพี่หนุ่ม จีสตาร์ ผู้ปลุกปั้นผมตั้งแต่ประกวดทิฟฟานี่ และก็เป็นคนพาผมไปเอาหน้าอกออกก่อนบวช ขอบคุณพี่หนุ่มมากที่ช่วยผมมาโดยตลอด เจอพี่อ้ำแอบแซบ คุณรุต วิสรุต หมอกวาง วลีรัตน์ เจ้าของวลีรัตน์คลินิก และก็เจอเพื่อนเก่าๆหลายคน เห็นมีไปปาร์ตี้ไปกินเที่ยวทั่วไป แต่ไม่ดื่มเพื่อนเพื่อนคิดถึง ผมก็คิดถึงเพื่อน ปลดล็อกทุกอย่าง ตอนนี้เหมือนปลดล็อกทุกอย่างอะไรที่เคยผิดพลาดในอดีตดีใจที่สุดวันประกวดมิสทิฟฟานี่ได้เดินไปเคลียร์กับคุณจ๋าเจ้าของทิฟฟานี่เรากอดกัน คุณจ๋าบอกว่ากลับบ้านเรานะ ทิฟฟานี่คือบ้านของเรา ทีมงานเบื้องหลังทุกคนเดินเข้ามากอด พี่น้องทิฟฟานี่ที่เรากอดกันหมด รับรู้ได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจ ตอนนี้ได้เจอกับพี่ปอยตรีชฎาแล้ว ได้กอดกันผมก็ขอโทษยอมรับผิดที่ผ่านมา พี่ปอยก็ให้อภัยถือเป็นครั้งแรกที่ได้เคลียร์ใจกับพี่ปอย ตอนนี้อยากเจอพี่ออฟชนะพลมาก อยากขอโทษแบบเจอตัว เพราะที่ผ่านมาผมขอโทษผ่านการแชทเท่านั้น กลับมาครั้งนี้เหมือนกำแพงที่เราเคยกั้นเอาไว้ ได้พังทลายหมดแล้ว ทิดแจ๊สกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ